มาแล้วมาแล้วมาแล้วไว้เลยจันจันจันมึงน้อยๆจันมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยหอบแห้ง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 โอ้ยไวคักไวคักไวไวคักไวคักโอ้ หมอนี่ โอ้ยคักขนาดครับ อ๋อช็อกโก้หมาดอกแดกบักน้อยๆมื้อนี้มากับบักน้อยๆมาท่องไฮ่ท่องนาก็สิประมาณนี้ละพี่น้องอาการเด็กน้อยดีใจพี่น้องพามาท่องไฮ่ท่องนา บักลากะชิช้าๆแน่น้อยพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ยม่วนคักพุ่นป้าป๋าพามาท่องไฮ่ท่องนาเพิ่นโอ้ย ม่วนเพิ่นละ พามาชมบรรยากาศพี่น้องเร็ว ไปไปแล่นนำไปไปก่อนเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไป เฮ้ยบักน้อยๆนี่ ดื้อคักเว้ย พามา มาพาป้าป๋าพามาหยังบุนี่หกกะหกบักหลาย่าน บักหลาย่านพุ่นพุ่นพุ่นย่านแฮงบักหลาย่านแฮงไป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 พุ่นไปแล้วพี่น้องโดดไปโดดไปลูกไปไปเร็วเร็วเร็วย่างย่าง ย่างเว้ย โอ้ย จะเป็นจับหนูจังไหนโตหน่อยก็หนูเลยหมอนี่มามามา พุ่นนะพุ่นนะไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปไปย่างเล่นเล่นโอ้ยหันกาพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ พุ่นนะพุ่นนะเอาแล้วเอาแล้วพี่กับน้อง โอ้ยพุ่นพุ่นยังบุนี่ยังกันบุนี่อ้าวมาหอดกันเล่นกันเลยท่านี่หมอนั่นออกใกล้ๆแค่ก็มาเล่นกับน้องเลยเว้ยนี่นี่นี่ม่วนละม่วนละเปลี่ยนบรรยากาศออกมาเล่นบรรยากาศนอกบ้านกันนะเล่นบรรยากาศนอกบ้านนี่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 บักลาบ่ย่านดอกนี่นี่ไอ้ละเต้บ่พูนพูน หยอกได้ทุกมองมาหน้าก็มาหยอกกันคือเก่าพี่น้องพูนพูนโอ้ย พูนนะพูนนะโอ้ยอ้ายเพิ่นพูนเฮ็ดอีหยังท่าอีหยังเลยแนวนั้นท่าอีหยังเลยละเต้โอ้ยพูนนะพูนนะโอ้ยกอดคอกอดคอเอาเอาเอานี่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 พุ่นม่วนเพิ่นละม่วนเพิ่นละนี่นี่นี่กัดหูอ้าย โอ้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 ยพุ่นนะพุ่นนะเอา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  แนวใดล่ะอ้ายกับน้องนี่เอ้อพุ่นพุ่นโอ้พุ่น คักขนาดพุ่นนะพุ่นนะโอ้พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วม่วนเพิ่นละม่วนเพิ่นละนี่ม่วนเพิ่นม่วนเพิ่นโอ้ยเพิ่น โอ้ยมาให้มาหน้ากะจังซี่ละพี่น้อง ตามมาทั้งพี่ทั้งน้องโอ้ยผีลาเต้ ช็อกโก้ส่วนโคลากลับก่อนแล้วโคลากลับก่อนแล้วบ่ไหวบ่ไหวป้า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 อยากเล่นกับไอ้ลาเต้ต่อไว้ไว้พุ่นม่วนม่วนผมม่วนแฮงผมม่วนแฮงพูนพูนพูนพี่น้องโอ้ยกัดหูกัดหูไอ้เอาเอาแนวใดพุ่นนี่เอาแนวใดพุ่นนี่พูนพูนพูนโอ้ยม่วนละม่วนคักพูนพูนพูน เอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศ พามาเล่นนาพี่น้อง พาช็อกโก้ พี่ลาเต้มานา ช็อกโก้ ลาเต้ตัวตึงมานา มาเล่นเปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นว่า พู้น มาหยอกกันนอกสถานที่เพิ่นว่า โอ้ย พู้น พู้น โอ้ย พู้นนะ พู้นนะ เอา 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 นี่คาบ คาบ คาบ แนวใดบุนี่ แนวใดบุนี่ โอ้ย คักอยู่ พู้นนะ พู้นนะ ว้าย ไปแล้ว ไปแล้ว แล่นนำกันไปแล้ว แล่นนำกันไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ พู้น ไปแล้ว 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 พู้น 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 โอ้ย ไวๆ ไปพู้นแล้วพี่น้อง ว้าย คักขนาด พู้น ไปแล้ว ไปแล้ว มาแล้ว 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 ไวเลย จัน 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 เบิ่งน้อยๆ จัน มาแล้ว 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 โอ้ย หอบแฮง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  โอ้ย ไวคัก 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 โอ้ หมอนี่ โอ้ย คักขนาด เลส ไปเลย ป๊าป๊า ขี่ดีๆ นะป๊าป๊า บักหล้าย้าน บักหล้าย้าน โอ้ย เสียงหยังวะ เสียงฮอหรือเสียงมอไซค์วะป๊าป๊า บักหล้าย้านเด้ โอ้ย ป๊าป๊าอย่าซิ่งเด้ บักหล้าย้านเด้ โอ้ย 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 ระวังแม่ป๊าป๊า ขี่โยกไปโยกมาเลย ช็อกโก้ย้านเด้นี่ โอ้ย โอ้ย ป๊าป๊าขี่นิ่มๆ แม่ ไม่ ป๊าป๊าขี่ว่ะ โอ้ย บักหล้าตกเลย เห็นบ่น่ะป๊าป๊านี่ โอ้ย เนาะ บอกอย่าซิ่ง อย่าซิ่ง บักหล้าย้านนี่ว่า โอ้ย มาทางนี้ดีกว่า โอ้ย มาทางท้ายดีกว่า โอ้ย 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 วิ่งเว้ย วิ่งบักหล้าเลย แนมจังซี่บ่ไหววะ ไปข้างหน้าดีกว่า โอ้ย ไปยืนข้างหน้าดีกว่า โอ้ย โอ้ย ยืนบ่ไหวเว้ย สิล้มเลยนี่ ยืนบ่ไหวเลย โอ้ย แฮงคักเว้ยรถนี่ โอ้ย แฮงอีหลีเลย โอ้ย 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 ป๊าป๊าซิ่งแฮงขนาดเลย โอ้ย ยืนก็บ่อยู่ สิล้มเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย จั่งใด๋วะ โอ้ย ไปจั่งใด๋วะนี่ โอ้ย เวียนหัวแล้ว โอ้ย โยกไปโยกมา ขับนิ่มๆ แน่ ก็ยังว่าขับนิ่มๆ แน่ บักหล้าวิ่ง โอ้ย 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 ค่อยชั่วนี่ เย็นสิ โอ้ย สบาย เย็นสบายแฮง โอ้ย โอ้ย ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ มาทางนี้มาแล่นไล่นี่ โอ้ย โอ้ย ฟ้าวๆ ป๊าป๊าเขาไล่ เขาไล่บักหล้าแล้ว เร็วๆ ๆ ฟ้าวๆ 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 ว้าย จัน จัน ป๊าป๊า โอ้ย โอ้ย ยังว่า หมาไล่บักหล้าเลย บักหล้าย้านเบิดเลย ตกใจเบิดเลย โอ้ย ป๊าป๊า ขับนิ่มๆ แน่ ยังว่า โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เนาะ ช็อกโก้ บักหล้า บักหล้ายืนดีๆ ติล่ะ โอ้ย ยังว่าจับแน่นๆ จับแน่นๆ ป๊าป๊าสิพาชิง โอ้ย โยกไปโยกมาอยู่เนาะ โอ้ย วิ่งคัก วิ่งคัก โอ้ย พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง มา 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 เข้าบ้าน ฮอดบ้านแล้ว ไป ฮอดบ้านแล้ว เอ้า พี่เหมียว ท่าฮับบักหล้าเจ้านี่ โอ้ย พี่เหมียวมาท่าฮับเลย รถดับเลย โอ้ย รถดับเลย ไปดีกว่า ไปต่อ ป๊าป๊า ไปต่อ โอ้ย ฮอดบ้านแล้ว โอ้ย ค่อยชั่วแน่เว้ย โอ้ย ฮอดแล้ว โอ้ย สบายใจแน่เว้ย โอ้ย ถึงบ้านแล้ว โอ้ย